สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อซีครับ
อ่ะ
เอาเราเริ่มตัวไหมเนี่ยหนึ่งสองสาม
ได้เลยได้เลย เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อซีฮะ
ผมคีนครับ
เออ
โอเค
นี้เราสองคนอยู่กับ Praew Charity
ใช่ครับ2025
ปีนี้เป็นปีที่
ครับ
สองของเรา
ปีที่สองที่มาครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ใช่
มาครบรอบ Praew 46 ปีครับ
นี่
อ่า
ภูมิใจว่ะ
ทำกันบ้าน
ก็
ภูมิใจขึ้นไหมเออ
มาดีเออเป็นอัจฉริยะอยู่ในเรื่อง
รู้สึก รู้สึกดีครับผมเพราะว่าก็ได้มาเหมือนสร้าง
ครับ
ความสุขให้ ทุกๆคน
เออ
รอบที่สองแล้วที่มา
โท Together ครับผม
ไปด้วยกันโตไปด้วยกัน
เทรนมาดีเหรอเทรนมาดีเหรอ
ทำไมเราดูภูมิใจขนาดนี้ครับ
เออค่อนข้างจะ happy ครับผม
เออยังไงวันนี้มีอะไรมาฝากแฟนๆบ้างคะ
เออ
วันนี้ก็มีความน่ารักของเราสองคนมาฝากแฟนๆครับ
อืม เหมือนเดิมเหมือนเดิม
ไม่น่าฝนตกเลยฝนตกเลย
ฝนตกเลยเหรอฝนตกหนักไหมครับตรงนี้
ฝนตกเลย ตกหนักอยู่
โอ้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว ฝนก็หยุดพอดีตอนพวกเราโชว์
อ่าฮะ
อ่าใช่ไหม
เรียกว่าเป็นความพิเศษแน่นอนเนาะวันนี้ที่ใครๆ
ใช่ครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
รออยู่
ใช่เราอยู่
กี่เพลงคะ
วันนี้เพลง พูดได้ไหม ไม่ได
อ่
้
ต้องรอก่อนต้องรอก่อน
า รอติดตาม
อันนี้ไม่อยู่ในบีฟ
นิดนึงนิดนึง
เรียกว่าเดี๋ยว
เรียกว่าเดี๋ยวรอดูกันดีกว่าใช่เดี๋ยวรอดู
แฟนๆรอดู
ช่วงนี้เราก็เป็นสายทำบุญเหมือนกันใช่ไหมคะ
กันดีกว่า ใช่ครับ
เออใช่ครับ เมื่อเมื่อเช้าเพิ่งไปทำบุญมาเหมือนกัน
อ๋อจริงเหรอ
อ่า
ใช่ใช่
เรียกว่าเข้าวันเข้าวันเข้ามูกันตลอด
อ่าใช่
ใช่ครับผมเพราะอะไรมีมูเตเลิฟไง
อ่าฮะ
อ่า ตอนมันชื่อว่าอะไรนะตอนชื่ออะไรนะ
เออ
หมออะไรนะหมอดูหมอดูทักนะครับ
หมออะไรหมออะไรหมอดูอะไร เอออนุนก
อ๋อหมอดูทักครับเออ
เออครับผมใช่
เข้าเลยไหมเข้าเลย
เข้าเลยเข้าเลยครับเข้าเลย
กำลังเข้มข้นและน่ารัก
ใช่ครับกำลังเข้มข้นตอนนี้ก็คือ
อ่าใช่ใช่
EP 2แล้วอาทิตย์หน้า EP 3นะครับผม
อ่าวันจันทร์นี้เอง EP 3 ละ
ตอนนี้ใช่
เป็นยังไงผ่านมา2 EP
เอามาสอง EP สนุกไหมครับสนุกไหม
สนุกมาก
สนุก
สนุกมากผมก็ชอบมากว่าผมไม่น่าเชื่อผมเป็นคนหน้าดุในขนาดนั้นนะฮะ
เอ อยากไหมยากไหม
ยากไหมครับ
ยากไหมก็
รู้สึกยากพอตัวเลย
ยากยากอยู่แต่ว่าเขาเกริ่นไว้ก่อนว่าตอนสามจะสนุก
ใช่สามสนุกมาก
แน่ๆสนุกแน่
รีบตบ
ไม่
ตอน
ให้พี่
เรียกว่า
สามสนุกแน่
เลยนะ
สนุกขึ้นเรื่อยๆเรื่อย
ใช่ใช่ถูกต้องเลยครับ
ๆใช่ครับเรื่องสนุกขึ้นเรื่อยๆ เอาจริงผมรู้สึกมันมีกิมมิคทุกตอนเลยไม่ว่าจะเป็นตอนที่ 1ตอน2ตอน3ตอนต่อไปเรื่อยๆมันแบบว่ามันจะมีฉากที่แบบฉากจำของผมฉากจำของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ อืม
เออมีมีมเต็มเลยสิถ้างั้น
ใช่ มีเต็มเลยใช่
มีเต็มเลยมีเต็มเลย
เออเราถูกใจมีมไหนมากสุดคะ
คุณจะชอบซีนไหนมากสุดครับอาจจะแค่2 EP แรกก่อนแล้วกันเนาะ no spoil no spoil
เออ เออ
ชอบซีนที่แบบ ชอบซีนหนึ่งที่เหมือนให้พี่อ่านออกไปทำโจทย์แล้ว
ครับ
ๆเออพี่ชอบพี่ก็ชอบ
ทีนี้ก็ คิดโจทย์ปุ๊บแล้วพี่อ่านก็ แล้วก็ ไอ้คือตลกมาก อันนั้นผมชอบมากเพราะว่าตอนเล่นอ่ะคือตอนที่กล้องไม่ได้จับผมอ่ะแต่แพนไปหาพี่อ่านอ่ะผมยืนหัวเราะอยู่อะแล้วอันนั้นตลกจริงครับ
อ่า
จริงครับ
ก็เป็นอะไรที่แบบสิ่งนั้นก็คือฮาอยู่นะที่เห็นแบบโอ้โหเต็มโซเชียลอยู่เหมือนกัน
ครับ อ่าใช่
อันนี้คือโจทย์จริงนะครับ
จริงเหรอ
เป็นโจทย์ที่ผมทำไม่ได้จริงๆ
แล้วก็คือทำได้จริงคือทั้ง นี่ทำได้จริง
โอ้ผมทำได้ไม่จริง
เอาทำไม่ได้จริงเหมือนกัน <laughs> แต่หมายถึงว่าเป็นโจทย์จริงๆคือผมมานั่งล่างอ๋อคือผมว่าแกะได้แบบอ๋ออ๋ออ๋อมาจากอันนี้อันนี้อันนี้แต่ว่าถามว่าทำใหม่ได้ไหมไม่ได้นะฮะ
อืม
ถ้าได้นี่ไปทีนี้จากโอลิมปิก
ใช่โอลิมปิกเลยมันยากมากใช่ครับแต่จริงๆผมแอบแซวว่า
ไปเลย
you can do it อ่ะจริงๆมันสามารถ can you do it ได้ด้วยนะ <laughs> จริงๆมันสามารถย้ายพจน์ได้ด้วยนะ เขาแอบเล่นๆใช่ใช่
อ่ะแล้วซีนที่ทางทีมชอบเหรอคะ
คีนชอบซีนวิ่งครับวิ่งสระน้ำ
อ่
อ๋อวิ่งสระ
เหมือน
า
น้
คำคมตอนจบพูดว่า จริงๆม้าแข่งว่าจะวิ่งหรือจะอะไรก็ผมรู้สึกมันดูซึ้งดีตอนผมบอกว่าใช้ voice over มันแบบว่ามันดูน่ารักดีเป็นซีนที่แบบว่าซีนจะจบแล้วนะจะจบแล้วนะเรารักกันแล้วนะรักกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
ำอ๋อ แต่ซีนนั้นเออคือวิ่งหลายรอบมาก
โอ้
กว่าจะได้ภาพอย่างนั้นคือภาพงั้นสวยมากแต่ว่าลงแรงไปเยอะเหมือนกัน
เป็น ใช่ ลงแรงไปเยอะมากเพราะว่าถ่ายแก้เป็นรอบสองรอบเลยใช่
ใช่ เออ ครับผม
ความตั้งใจใครยังไม่ดูไปดูซ้ำ
ใช่ครับใครยังไม่ดูไปดูซ้ำได้ครับที่
ต้องดูซ้ำซีนนี้
True Vision Now ครับ
โอ้โห
จริงๆเล่นเป็นคล้ายๆแบบตัวเองกันเหมือนกันเลยนะมีความสนุกสนานมีความแบบนิดนึงคือ
ผมรู้สึกว่ามันคล้ายตัวเองจริงแต่ว่าอย่างที่บอกก็คือมันแบบว่า
อืม
มันมีความยากที่จะเอาตัวเองออกมาให้มันมีมิติ
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ใช่เหมือนจะสื่อออกมายังไงดีอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ใช่
แต่ก็ดูแบบเข้าขากันดีมากด้วยกันทั้งหมดเลยทุกคน
เข้าขากัน เข้าคู่กัน
ดูแบบสนุกสนานเลย
อ๋อ
เออและ EP ที่วันจันทร์ที่จะได้เจอมีอะไร
ครับผม EP ที่เราเห็นใน trailer ใช่ไหมครับ
เออ
มันก็จะมีความแบบว่าเริ่มแบบเอ้ยมาวินดูเริ่มยิ้มมากขึ้นมันจะมีคนทำโพลแบบว่า
เออ
EP แรกมาวิน V2 EP 3 EP อะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่ก็จะแบบประมาณ feel นั้นนะแบบเออก็ยิ้มมากขึ้นด้วยเหมือนกัน
แสดงว่าเลเวลจะเป็นอย่างนี้เลยความยิ้มไหนลองสุดท้ายสิเราจะยิ้มแค่ไหนเออเราจะยิ้มแค่ไหน
EP สุดท้ายนี่คือแบบว่ายิ้มแบบ
อาจจะยังนะ
ไม่ไม่บอกดีกว่าเออให้ไปลุ้นเอาเองว่าจะยิ้มหรือเปล่า
ใช่ลุ้นตัวเองแบบซีทำแบบซีก็คือแบบว่าซีบอกว่าไงนะจำไม่ได้แล้วถ่ายอะไรไปรอดูพร้อมแฟนคลับรอดูพร้อมทุกคนนี่
ใช่ แต่ผมจำไม่ได้จริงๆ
อ้าว
แบบต้องไปย้อนดูใน trailer อะถึงจะลืมปืนนิดนึง
อ๋อใช่ใช่ใช่อ่าโอเคโอเค
ใช่เพราะว่าคืออยากดูแบบทุกคนไงแบบว่าไม่อยากรู้ก่อนอะไรเงี้ยก็แบบพยายามทำเป็นลืมไปเลยแล้วก็ดูพร้อมกันไปเลยวันจันทร์อะไรเงี้ย
แต่ดูเหมือนแฟนๆเขาดูเรื่องนี้หลายรอบนะเพราะว่าแบบเขาตัดมีมกันมา
ใช่
เอาจริงๆนะผม
หนึ่งสองสาม
อ๋อใช่
รู้สึกว่า
กันแบบ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มี Easter egg เยอะมาก
อ่า
ที่เสียเอา Easter egg ซ่อนมาเยอะมากแล้วทุกคนก็หาเจอกันเยอะมากเหมือนกัน
อืม
อันนี้มาเป็น pattern เมื่อกี้เรื่องรีแวมก็บอกว่าดูสามต้องย้อนไปดูสองของเราก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับต้องลองไปดูว่าทำไมถึงเรื่องหูฟังเนี่ยถ้าคนไม่สังเกตก็ต้องไปนั่งไล่ดูใหม่ว่าใส่หูฟังไว้ตลอด
อืม เออใช่มาวินเป็นคนที่ใส่หูฟังไว้ตลอด
อะไรมันจะมี Easter egg หลายอย่างที่ผมที่แฟนคลับเจอกันจะนอกจากเรื่องหูฟังก็จะเรื่องวิธีการนอนเรื่องอะไรแบบนั้น
แต่แฟนๆเขาเก่งมากเลยนะเขาก็เจอเหมือนเขาแบบดูแล้วเขาก็ไปจับจุดว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยเออ
ใช่ ใช่ใช่เก่งมากจริงๆมี Easter egg อันหนึ่งที่อยากฝากทุกคนลองหาเล่นๆกันแล้วกัน Easter egg ที่แบบว่ามีทุกตรงตั้งแต่
ตรงไหน
ตั้งแต่เปิดจนถึงตอนเนี้ยยังมีอยู่อันหนึ่งจนที่แบบว่าทุกคนไม่รู้ทุกคนสังเกตไหมแต่มันเป็นอันที่แบบว่าถ้าเจอแล้วช่วยแท็กมาผมจะไปบอกว่าถูกต้องอะไรครับไม่
อืม
แต่มีไปแล้วใช่ป่ะมีไปแล้ว
ก็ มันมีอยู่เรื่อยๆมีต่อเนื่องเลยครับใช่
อยู่ในนั้น แต่แสดงว่าเราเข้าไปดูยังไม่มีแฟนๆ พูดถึงตรงนี้
ไม่มีพูดถึงตรงนี้ใช่ซึ่งคุณ
อืม
แล้ว
รู้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนั้นแหละครับ
เขาดูไปพร้อมทุกคนไง
นี่มันมีเดี๋ยว
เออ จริงเหรอ
หลังไมค์บอกหลังไมค์บอก
หลังไม่
อันนี้ว่าหลังจากแฟนๆดูสัมภาษณ์นี้แล้วน่าจะกลับไปย้อนดูอีกหลายรอบ
ครับ ใช่
ใช่ใช่
ดูได้เยอะๆนะครับสนุกมาก
อ่าเรียกว่าเป็นกราฟพุ่งขึ้นอยู่เหมือนกันนะสำหรับเรื่องนี้
สาธุครับ
ฝากให้แฟนๆติดตามหน่อยดีกว่า
ได้ครับผม ก็
ครับก็ขอฝากมูเตเลิฟนะครับวันจันทร์ครับผมวันจันทร์นี้แล้วเป็นEP ที่3ครับผมก็เวลา สองทุ่มครึ่ง เหมือนเดิมครับผมแล้วก็ถ้าใคร ดูก็ GMM 25เหมือนเดิมเนาะ
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ True Vision Now ครับผม
ครับผมแล้วก็อ๋อแค่ที่แกงของเรานะครับก็ตอนนี้สามารถดูย้อนหลังได้แล้วนะครับในวิวใช่ครับผมก็
เออในวิว ใช่ใช่
ฝากไปดูกันเยอะๆเลยนะครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมมาครับ
ดูเงียบๆกันเนาะวันนี้ดูทุกคนดูโอเค
บ๊ายบายไลฟ์